ชอบไหมครับ ชอบ อร่อยไหม อร่อย กิน
เต่าเต่า
กินหมดเลยเนี่ย
เต่าเต่าเต่า
แล้วตาป้อนหน่อย ป้อนมั่งจีอืม ขอกินมั่งอืม อืม อร่อย ของเป็นกะละมังเลยเนี่ย เอาอีกไหมอีกไหม เอาอีกไหม อีกโอ้โหพอละมอง
โอ้คนเดียวกระมัง
โอ้โห กินไปกะละมังเลย
สมายกินคนเดียวเลยเหรอ สมาย
มาไหม
เป็นแล้ว
คนเดียว
คนเดียวเออ
ว่าอันนี้
อันนี้โอเค มันเล็กจังเลยอ่ะ ไม่ให้ป้าป่าเล็กจังเลยตัวกินอันใหญ่อ่ะ
มา
มาร์ท
โอ้ดูเสียเขานั่งดิ เสียไหม อร่อยไหม
โลก
อร่อยไหม
ชอบไหม
กบ
ชอบ
จริงๆอ่ะ
กินอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
เหรอ แบ่งป้าปาไหม
ดีป้าป๊า
อ๋อ อร่อยมากๆไหม
เดี๋ยวมาม่า
เอาป้อนแม่ได้ไหม
แม่
ไหนอ่ะแม่กินด้วย เล็กจังเลยอ่ะ
ให้แม่
ไปเก็บแล้วเลย
เก็บแล้วนะ เก็บแล้วนะ
จะกลัว
มอไหมวันมอไหม วันมอโอ้ยไม่ไหวเร็ว อืม
ป๊าป๊า
ครับ
น้ำ
น้ำเอาน้ำอ๋อ
โอ้โหเสียเขาสบายจริงๆ
<laughs> กินเสร็จเอาน้ำอีก
กินป๊อปคอร์นเป็นกะละมังแล้วก็เอาน้ำอีก เอาน้ำส้มไหมครับ
น้ำส้ม
โอ
น้ำส้ม
เคโอเค bye bye ก่อน bye bye
บ๊ายบาย มา แค่น้ำ
โอเคน้ำ โอ้โห อิ่มไหม อิ่มไหมอิ่มอ๋อ
เอ็ม
ต้องอิ่มแล้วเนาะ
อร่อย
อิ่มแล้วทำไมกินอีกอ่ะ
ป๊าป๊า ให้แม่
อืม
ป๊าป๊าป๊าหาแม่
อืม
ให้แม่
ทำไม
เขาบอกให้ป้าป๋าไปหาแม่มาชวนเขาคุยเขากินอยู่
ป๊า
อ๋อ
ดูสิ ดูหน้าดูหน้า
เรื่องกินเหรอ
ไปหา